ดีแล้ว
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ทีมงานขององค์การบริหารส่วนตำบลกุดพิมานนะครับ กำลังเพาะต้นกล้าสะเดา เพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในงานปลาเผาสะเดาหวานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือปีหน้าเลยนะครับ วันนี้เราเพาะต้นกล้าสะเดานะครับ วัสดุที่เอามาใช้ ในการเพาะเราไม่ใช้ถุงพลาสติกเราใช้แก้วพลาสติกเป็นแก้วน้ำดื่มนะครับเป็นแก้วเก่าที่ใช้แล้ว เป็นการลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาตินะครับแล้วก็นำแก้วที่ไม่ใช้แล้วเอามาใช้ประโยชน์ในการเพาะต้นกล้า เดี๋ยวผู้ใหญ่ใช้หยิบมาให้ดูสักต้นหนึ่งครับต้นนี้ก็ได้ครับ
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
เจาะ
นี่เจาะ เจาะรูสองสองสองด้านครับแล้วด้านตูดอีกรูนะครับนี่
เพื่อให้น้ำมันไหลได้เนาะครับ
เพื่อให้น้ำให้น้ำซึมได้ครับให้น้ำออกได้ครับ
เออแล้ว ดินที่ใช้ในการเพาะผสมยังไงครับ
มีมีแกบมีปุ๋ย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 ปั่นครับปุ๋ยหมักปุ๋ยหมัก
อ๋อมีแกบมีปุ๋ยหมักมีดิน
มีดินนี่ดินดินดินเปียก
ส่วนผสมแบบไหนมั่งเล่าให้ฟังหน่อย
แล้วก็มีปูนขาว
มีปูนขาวด้วย
มีปูนปูนขาวผสมหน่อยๆ
เอาเอาบอกส่วนผสมนิดนึงอ่ะนี่แก้วเยอะแยะเลยเนี่ย เอาผู้ใหญ่ใช้บอกหน่อยใกล้ๆมามามาดูใกล้ๆเลย
แม่
เออ
วันนี้แกได้เอาโทรทัศน์ไปใช้แกไม่เอาดิ
อืม
เนี่ยเนี่ยที่ที่เห็นสี
เออได้เอาโทรทัศน์แกไม่เอาเออ
เห็นสีขาวแบบนี้ไม่ไม่ใช่เกลือนะครับเป็นปูนขาวฆ่าเชื้อ
อืม
ฆ่าเชื้อนิดหน่อยครับ
อืม
เออแล้วจะใช้แกบส่วนหนึ่งแล้วก็ปุ๋ยปุ๋ยหมักปั่นส่วน
ปุ๋ยหมักหนึ่งส่วนครับดินหนึ่งส่วน
หนึ่งส่วน ครับดินอีกหนึ่งส่วนครับแล้วก็ผสมกันครับ
เออ ครับ
เพื่อเพื่อไม่ให้ดินมันแน่นครับ
เออเพื่อให้ดินระบายน้ำได้สะดวกใช่ไหมครับ
ให้ให้ดินมันซึม ใช่ครับ
นี่ครับลงมือเพาะกัน
ง่ายๆครับ อันนี้ก็ช่างกล้าได้วางเบี้ยไว้
อ๋อนู่น
นี่วางนี่นี่วางเบี้ยไว้นี่กำลังแยกแยกมามาช้ำต่อครับ
อืม
ครับ
เพาะเมล็ด
ไม่ได้ไปแกไปดิ
พันธุ์สะเดานะครับ
นี่ครับ
เออ โอ้ เอา เดี๋ยว ใครอยากได้ต้นกล้าก็ นี่ครับ
รออีก
ช่างกล้ากำลังทำอยู่ครับ
นี่ครับผม
เนี่ย
อืม
สวยงาม
เออ ช่างกล้าบอกว่าต้นกล้าสวยงามไหนขอดูใกล้ๆหน่อยคนนี้ อ๋อคนนะครับชื่อ
คนคน
เออ
คนชื่อ
คนกับ
คน
กล้า
ต้นกล้าเหมือนกันเลยครับผม
เออคนชื่อกล้า
คนที่ชื่อกล้า ก็ปลูกต้นกล้านะครับผม
กำลังเพาะต้นกล้าสะเดานะครับ
ต้นกล้าครับที่เพาะแท้
อืมครับ ในช่วงประมาณ
โอ้ย
เดือน มกราคมของทุกปีนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลกุดพิมานก็จัดงานปลาเผาสะเดาหวาน ซึ่งถือว่าเป็นไม้เศรษฐกิจเลยนะครับ ต้นสะเดาเนี่ย
เดี๋ยว
วันนี้ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้เดี๋ยวจะได้ดูผลงานตอนจัดงานหน่อย
อ่าใช่ เดี๋ยวหนึ่งปีมาเจอกันนะครับ ก็จะได้เห็น
ว่าจะใหญ่ขนาดไหนก็เคยดู
อืมครับ รอดูรอดูครับ โอเคนะครับ เพาะไปเรื่อยๆครับ วันนี้ น่าจะได้ประมาณกี่ใบเนี่ย
มันร้อยร้อยกว่า
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบนะ อย่างน้อยเลยนะครับ ปีหนึ่งเราเพาะต้นกล้าสะเดาประมาณ ห้าหกร้อยต้นครับ ปีนี้ คาดว่าจะได้แล้วประมาณหนึ่งร้อยถึงสองร้อยต้นนะครับ เหลืออีก เหลืออีกประมาณสองสามร้อยต้นนะครับ ก็จะเพาะกันไปเรื่อยๆครับ
อืม
โอเคนะครับ วันนี้ก็ นำเสนอเพียงเท่านี้ฝากผู้ชมทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องในปอพอเพียงให้ด้วย แล้วก็ฝากติดตามงานปลาเผาสะเดาหวานของตำบลกุดพิมานอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา ด้วยนะครับ
ต้นปีต้นปีไหนต้นปี
ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับครับ วันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
ต้องใส่หลาย